นี่นะครับ ก็น้องแย้นะครับ ไง
ไม่น้องละ โคตรแย้ละ
โคตรแย้ใหญ่จริงนะ นี่นะครับ โห ดุด้วยนะ ดูฟันมันดิ อันนี้นะครับก็เป็นแย้ภูเขานะครับ ผมดักจากภูเขา แต่ว่าเป็น เขาเรียกอะไร ต้องดูพื้นที่นะครับ จริงๆ ผมอะมีดราม่าในต๊อกแต๊กนะ เยอะมากอะ คลิปนั้นคนดูไป 1.8 ล้านนะครับ ก็คือเถียงกันอยู่แหละว่า เอ้ย แย้เป็นสัตว์คุ้มครองนะ ติดคุกนะ 3 เดือนนะ โดนปรับนะ ผมก็ขี้เกียจไปตอบคอมเมนต์นะครับ ถ้าใครเคยดูนะ เซียนหรั่งก่อนหน้าเนี่ยครับ แล้วก็ที่ทำแย้ให้ไมเมเนตกินนะครับ ไปดูได้เลยครับ มันไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะ มันไม่ได้ติด พรบ. นะครับ แต่แค่ว่าคนนะมีภาพจำว่าไปขุดในพื้นที่อนุรักษ์ พื้นที่อุทยาน พื้นที่อะไรเงี้ย นั่นแหละถึงจะโดนจับนะครับ แต่แย้เนี่ยไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครองนะครับผม นี่สวยๆ เห็นอย่างเงี้ยคู่หนึ่งหลายตังค์นะครับ ผมไม่ได้เอาไปกินนะครับ ผมดักไปให้คนเลี้ยง จะมีคนแบบเอาไปปล่อยในไร่ ซื้อไปขาย ซื้อไม่ขาย ซื้อไปเพาะ ซื้อไปเพาะพันธุ์ ซื้อไปเลี้ยง ซื้อไปปล่อย อย่างเงี้ยครับ ไม่พอขายนะครับ เพราะวันหนึ่งดักได้สี่ห้าตัว
โอเคครับ